โชคดียังมีลมหายใจต่อค่ะลูกๆทั้งหลาย ทำจิตใจให้เบิกบานต้อนรับวันใหม่ชีวิตใหม่ลมหายใจใหม่ เมื่อวานผ่านไปแล้ววินาทีที่แล้วผ่านไปแล้ว สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปบางทีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเลยยังไม่ทันตั้งอยู่เลย ทั้งชีวิตนะคะทั้ง ชีวิตของเราคนรอบข้างหรือว่าสิ่งของที่เป็นของที่ไม่มีชีวิตก็เช่นกันนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันไม่เที่ยง เรียกว่าไตรลักษณ์นะลูกนะพระพุทธองค์ก็สอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นแบกเอาไว้ให้มันเที่ยง ถ้าเราแบกไว้เมื่อไหร่นะคะ ตรงนั้นแหละเราก็จะทุกข์ทันทีเลยแบกเมื่อไหร่ทุกข์ทันทีเลยเพราะมันไม่เที่ยง บางอย่างที่มันเป็นบวกเป็นดีๆเราอยากให้มันอยู่นานถาวร อย่างเช่นเรามีสมบัติ นะเรามีคนรักคู่ครองครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา นะครอบครองอยู่ปรารถนาให้มันอยู่กับเรานาน ทีนี้มันหมดไปมันหายไปมันตายไปถ้าเราแบกเรายึดเราวางไม่ได้มันก็จะทุกข์ตรงนี้นะ อันนี้เป็นคำสอนเลยพระพุทธองค์นะเห็นแล้วเห็นสัจธรรมความจริงแล้วว่าความทุกข์ของคนเราก็คือความไม่เที่ยงตรงนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรามายึดเมื่อไหร่แล้วก็ทุกข์เมื่อนั้น ตรงนี้ให้ลูกๆสำเนียกไว้เลยนะคะให้ระลึกถึงเสมอว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง แม้แต่ตัวเรานะจิตใจร่างกายของเราก็ไม่เที่ยง วันนี้เราแข็งแรงอยู่ดีๆนะ เดี๋ยวมันก็ไม่นานอาจจะป่วยขึ้นมาเจ็บเป็นป่วยไข้ขึ้นมาอุบัติเหตุขึ้นมา หรือว่ามีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติ นะโคลนถล่มดินถล่มแผ่นดินไหวหรืออาจจะนะอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย ถ้าเรานะมาฟังคำสอนว่าทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็จะวางจางคลายนายคลายกำหนัดทั้งหลายที่เรายึดเราครอบครอง อยู่ด้วยสัจธรรมความจริง จะทำให้เราไม่ทุกข์ได้นะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ใหม่ๆมันจะยุ่งยากนะคะเวลาที่เรามาฝึกตรงนี้ใหม่ๆมันจะยุ่งยาก แต่ฝึกไปจนเกิดความเคยชินเกิดเป็นนิสัยฝึกบ่อยๆทีๆทำให้เกิดความเคยชินตรงนี้มันจะเข้าสู่ในจิตในใจของเราฝังแน่นว่า อะไรก็แล้วแต่มันไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้อย่างนี้แล้วความอิสระจากทุกข์จะเกิดขึ้นนะลูกนะ พระพุทธองค์ก็มีวิธีให้พวกเราไว้ก็คือให้มาอยู่กับตนเอง ให้มารู้เนื้อรู้ตัว มีสติสัมปชัญญะอยู่กับร่างกาย อยู่กับจิตใจตรงนี้ อย่าส่งจิตออกไปประเมินคนอื่นมากเกินไป ให้มาประเมินจิตใจตนเอง พอเริ่มประเมินจิตใจตนเองนะคะ โดยอาศัยอานาปานสติที่พระพุทธองค์ประทานให้ตรงนี้แหละ มันจะค่อยๆดีขึ้น ชัดเจนขึ้น กายเบาจิตเบาขึ้น มันเป็นมหัศจรรย์ลมหายใจนั่นเอง ขณะที่เรานะคะ มาเจริญอานาปานสตินะคะ ลักษณะก็คือมีสติกับลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ลมเบา ลมหนัก ลมยาว ลมสั้นก็รู้ รับรู้ตลอดเวลาเลย ตรงนี้แหละเป็นการฝืนจิตฝืนสติให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเอง เริ่มแรกก็ให้มาอยู่ที่รูจมูกทั้งสองข้างนะ ลมหายใจเข้าออกที่รูจมูกทั้งสองข้างมันเห็นชัดเจน สติและจิตมาเกาะอยู่ที่รูจมูกทั้งสองข้างตลอดเวลาเลย เริ่มทำก็ให้ทำได้สักหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปมันถึงจะได้ที่มันถึงจะดัดนิสัยเราได้ จึงจะเข้าใจนะคะ ในคำว่าอานาปานสติตรงนี้ต้องทำให้ได้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไป มันเป็นเกณฑ์ที่สากลนะ เป็นเกณฑ์สากลเลยว่าให้มาตรฐานก็คือหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ทำจนนะเกิดเป็นนิสัยเลยทำบ่อยๆ ทำทีๆ ทำตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องไปหาเหตุหาผลอะไร พระพุทธองค์ก็สอนว่าเวลาอยู่กับลมหายใจมันจะเริ่มทุกข์นะคะ เห็นทุกข์ ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจนั่นเอง เดี๋ยวลมหายใจเข้า เดี๋ยวลมหายใจออก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เดี๋ยวลมสั้น เดี๋ยวลมยาว เดี๋ยวลมเบา เดี๋ยวลมหนัก นี่แหละ พระพุทธองค์นะให้เราเห็นตรงนี้ ให้เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นไตรลักษณ์ตรงนี้ เรียกว่า เรียกว่านะเข้าสู่ความไม่เที่ยงนะคะ เห็นอริยสัจต้องเห็นตรงนี้นะ ไม่ใช่เห็นความสุขสบายนะ เวลาปฏิบัติต้องเห็นทุกข์จึงจะเห็นธรรมนะ ปฏิบัติเห็นทุกข์เห็นธรรมนะ พอเห็นธรรมแล้วจะเห็นตนเองนั่นเองนะคะ เห็นกิเลส เห็นความคิด ความอ่าน เห็นความไม่ดีของตนเองนะ เห็นความอ่า คิดฟุ้งซ่าน เห็นจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวของตนเอง ทำอย่างนี้แหละ ให้เห็นตนเอง ให้เห็นกิเลส ให้เห็นความนะไม่สงบของเรานะคะ มันจะวิตกขึ้นมานะคะ วิตกก็คือฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่ผุดขึ้นมานะ ทั้งเหตุการณ์ภายนอก เหตุการณ์ภายในในจิตใจของเรามันก็จะผุดขึ้นมาเนี่ย เวลาเริ่มปฏิบัตินะ เรียกว่าฟุ้งซ่านนั่นเอง หรือวิตกนั่นเอง ก็อยู่กับลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ข้าแมวท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้น สูดลมนะกลืนเข้าไปสูดลมกลืนเข้าไปสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ก็ได้ แต่ทำช้าๆนะ อย่าทำไวนะ ทำช้าๆนะ สูดเข้าไปยืดตัวขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ปอดของเราขยายนะ เวลาสูดลมมันจะได้เยอะนะ การสูดลมมันจะได้ออกซิเจนเข้าไปนะคะ ไปทำปฏิกิริยาอะไรข้างในนั่นแหละ ไปปรับนะธาตุปรับขันธ์ไปฟอกเลือดดำ เลือดดำคือเลือดที่เราร่างกายเราใช้แล้ว แล้วก็ส่งมาที่ปอดนะ หัวใจไปสูบฉีดตามร่างกายนะคะ เลือดดำเอามาให้ปอด ปอดก็อาศัยออกซิเจนที่เราสูดเข้าไปฟอกให้เป็นเลือดแดงนะ อันนี้คือการทำงานของปอดนะพวกเรา ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย เลือดดำมันจะเป็นเลือดแดง เลือดฝาด ทำให้ร่างกายเราไม่ป่วยนะ นี่แหละเป็นผลประโยชน์นะคะ เป็นผลประโยชน์ของการทำอานาปานสติหรือว่ามีสติกับลมหายใจนั่นเอง ร่างกายเราจะได้รับนะออกซิเจนนะเลือดดำที่ไม่ดีนะมันกลายเป็นเลือดแดง ร่างกายเราก็จะไม่ค่อยเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ป่วยอยู่มันก็จะหายนะ เพียงขยันนะคะ ขยันนั่นเองค่ะ อานาปานสตินะ รักษาโรคกายและโรคจิตได้ค่ะ